ไปสู้ขวัญ
นั่น
ไปสู้ขวัญอีหยังเดี๋ยว
น้องที่มาให้
เอาเงินก่อน
โอ้ยเนาะ
สู้ขวัญเฮ็ดหยัง
ไปนั่งอยู่ซื่อๆก็เจ้าสิบ้านน้องกูอีก
น้อง
ไอ้ผมดูแน่นอนผ้าหัวหน้ามาไปสู้ขวัญเลยเด้อหน่อย
ไปสู้ขวัญได้หยังไง
ได้แบ่งร้อย
เอาสู้มืด
แบ่งเศร้า
แต่นายครับแต่นายเนี่ย
โอ้ยน้อยน้อยน้อย
โอ้ยแม่นเพิ่นได้มึงก็ยังไปอิสา
เป็นอย่าง
โลกไปหนีมื้อเศร้านักดนตรีกับพากันเบิกเหมือนคือเก่า
ขอบคุณกำลังใจจากซอเล็กด้วยนะครับผม
ตลกเบิกน้ำเนี่ย
ขอบคุณขนมจีนบ้านน้องคอปเตอร์อร่อยมาก
แม่นว่ะ
ไม่ยังไงแซ่บยังไง
เจ้าได้กินที่ตีไอ้
เอาไปกินแล้วเนาะ
เอาไปกูคือไม่ได้กิน
ของเต็มหลังไอ้ที่มึงต้องไปกินนี่มา
เอาที่
ของแซ่บแซ่บ
ที่แต่นายครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงตลกตัดตลกออกผ้าพี่น้องเฮามวนเงา
ครับตัดออก
ตัดออกแบบไหน
ตัดออกก็ต้องเล่น
ที่ไม่ต้องเล่นสูงงานเลยบ่
สูงงานเลย โอ้ยว่าบอกไปครับคุณเดียวเอาอยู่แล้ว
น้อยเดียวกับพ่อมั้ง
ไอ้พ่อไอ้พ่อ
น้อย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 
เอาไปแบ่งกัน
เอาไปแบ่งกัน
โอ้เอาเงินสักก่อนเด้อพี่น้องครับขออนุญาตบาทคำก่อน โอ้ขอบคุณครับ
มึงหันมาหันข้าเจ้าว่าจังสี่เนาะ
มาจากไหน
ไปแดงๆของกูด้วยน้องกันไปแบ่งกันเอา
เจ้าจะเป่าเดีมาก
เพิ่นบอกให้แบ่งกัน
เอ้ยเอ้ย เจ้าหะเนาะออกจากบ้านก็ให้ลมขุมข้ามเด้อ ให้จะลมจำหูเดี๋ยวจะข้อพอว่า
โอ้ย
ไว้พ่นไว้พ่นต้องเสียก็
เอาสิว่าจังไหน
สาธุเรื่องเงินนี่มาให้มาแล้ว
เออ
ให้เป็นซิปเจ้ามันนี่โชคให้เป็นใสทองทางมันค่า
เออ
ให้พี่น้องรวยล่ำขึ้นไปผู้ใดให้มาให้มา20 บาทให้ขึ้นไป20 ล้าน
เออ
ให้มา100 บาทให้ขึ้นไป100 ล้าน ว่ามีผู้ใดอยากได้500 ล้านแน่ตี มาเด้อผู้ใดที่มันต่อยอด500 ล้านมามามาเอาพี่น้องเขาเตยครับช่วงนี้ตัดตลกออกพาพี่น้องเขามวนกันแล้วกันครับ
ใส่กันยาวๆเลย
เริ่มต้นกันที่ศิลปินพระเอกนุกเกอร์วงศิลป์
อย่าดังทุลังเลยนะย้อนมาคืนทางที่เราที่ไว้ หัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีพี่นี้ก็เป็นภูมิใจ ปัจจัยอยากไปแน่นอน
เธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา เห็นที่ท่ามาเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตังเห็นที่ท่ามาเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตังกำลังเป็นผู้ห่างหันข้างใส่กันเขาผู้นั้นละมีไม่ใจสองตกเป็นร้องแน่นอนคือเจ้าตกเป็นเป่าให้เขาหยัดเขายำคนคือน้ำแม่นายเอาใจตั้งท่ารอพี่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยเท้าให้จากใจก็ไปลับลายอมรับว่าเคยกดเครื่องและแค้นกันดาพอเจ้าจากลาด้วยการย่ำยีหัวใจ แต่พอ เห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใย เห็นเธอเถินคมความแค้นก็ลาลงไปเห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายสามนาง ยังเหลือบางแต่ความสงสารน้ำเห็นเจ้าเสียทายังเหลือบางแต่ความสงสารน้ำเห็นเจ้าเสียทาพระบาดาเสมอก็ถือแขนก็ลังมีแต่ตั้งใจห่วงคนดีปัญหามีคิดหาทางแก่โตตั้งแก่สิขอเป็นคนสายถึงมีห้อยดำเป็นอาสาหลังให้สวงหายเมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนะย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรับคืนเมื่อเขาให้เป็นสำรองว่าน้องอย่าเฟนที่เตรียมใจคืนรอคอยน้องคืนอ้อมใจ เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมใจละซอยหาทางแก่เจ็บมาแพ้เช็ดยำยำหมดมานอนสมต้นเตรียมพร้อมลุกนอนเตรียมห้องเช็ดน้ำตาเสียเวลากับเขามาปลูกรักของเราต้นใหม่ พี่เตรียมหัวใจ อภัยน้อง
ขอบคุณทุกความฮักทุกแห่งใจครับเตยบอกความสุขให้พี่น้อง ไปสนุกกันต่อครับ ศิลปินนางเอกเสียงหวานแหววน้องแก้วนภกร
นับมือถ้าออกพรรษาที่มาพออายคนเคยป่าหัวใจเพิ่งออกพรรษาในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งหน้าหาดเบิ่งหมอลำที่วัดโพ ชัยบอกขอกันไว้ให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนวันนั้นใจหายฝากใจไปโทรมาย้ำหาให้ถึงว่าอายนั้นเป็น ตั้งตารอนัดโทรออกพรรษาเป็นอย่างไรจะมาตัวที่อายน้องไปลองผู้สาวบ้านบ้านคืนนี้หัวใจลองลองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาค น้องบอกเคยขึ้นเสียงคนโบราณแต่ตัวน้องน้องน้อง อายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกยังมาบอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ห้ามมาตัวให้น้องตาตัวให้ห้ามมาตัวให้น้องตาบ่มาจอยบ่คนที่ใจให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาไม่ใช่น้ำตาหน้าใจมาไปปิดเป็นแค่ใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญาเต็มปากแม่ โอ้
ขอเสียงคนมักมวนแน่แล้ว
น้องตั้งตารอรักน้องออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมาตัวให้อายน้องน้องผู้สาวปากลานเมืองนี้หัวใจมองมองนั่งเบิ่งบางไฟไฟมาน้ำละน้ำตาน้องบางไฟขึ้นเสียงโยร้องแต่ตัวน้องนั้นน้องน้ำตา ขอบพระคุณรางวัลใจด้วยนะคะ ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ห้ามมาตัวให้น้องหาตัวให้ห้ามมาตัวให้น้องหาบ่มาจอยบ่คนที่ใจถ้าจบกันไปแบบไม่มีคำลาเอาใจน้ำตาหน้าใจมาไปเป็นแค่ใจมึงออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา เต็มปากแม่ โอ้ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำทางเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องก็เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอ้ายมา บ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเสนักก็เดินรอว่าบ่เห็นพัดมาพอ อายมารอ ไปน้อยกข้างเด้งดึง เรียบร้อย นัดกันโยกข้างสไลเดอร์นัดกันโยกข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอ้าวอะเด้งดึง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  ตกตะลึงอายมีผัวแล้วผัวแล้วไอ้ผัวแล้วผัวแล้วใจเลยแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นหมู่น้องยืนอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงมองมาเยอะสัญญานัดเจอบ่เห็น บ่เห็น ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่แป้งนะคะ
เตยเงาเงามองความสุขให้พี่น้องครับช่วงตลกตัดตลกออกมาพี่น้องเฮาเตยอย่างเดียว น้องตายสุวนันท์ครับ หากอายอยู่แต่ว่าน้องมีผัวอยู่แล้ว
สบายสิหาบอกน้องได้ หากไกลที่สุดแต่ว่าน้องทนเฮ็ดบ่ลง ใจจะฮักก็หมู่ก็คงแต่น้องก็มักใจตรง ใจ เกียรติน้องคำที่ได้ออกจากแม่น้ำเด้อชอบคิดฮอดตลอดแต่หากเอาเป็นไปบ่ได้ หากอยู่แต่ว่าน้องมีแฟนข้างกายแต่น้องขอได้แต่ละอาย บ่แม่นของ หากอายคักอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนว หากอายได้เด้อแต่ว่า เวลา โอ๊ยมาแม่ จะมาพอกันไหมหากอายได้เด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องที่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้โอ้ยน้องเฮ็ดบ่ได้ละใจอายก็ต้องฝืนสานี้เฮายืนผิดคนเราขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ฮักอายคักหลายก็บ่อยู่ ฮักอายคักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้วเออ
ขอเสียงคนมีผัวเนี่ยแล้ว ขอเสียงคนโสดดังๆ ขอให้ได้คู่กลับบ้านนะครับคุณสมหญิง
ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา ฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอบ่มีเวลาต้องมีเด้อที่รักษา มันมากเกินไป แต่จังว่ามีโอกาสคุณละเด้อจะมาพอกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้โอ้ยน้องเฮ็ดบ่ได้ละใจอายก็ต้องฝืนสานี้เฮายืนผิดคนเราขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้วเออ
มอบความสุขให้พี่น้องกันต่อครับ ศิลปินพระเอกชุดดอก พระเอกนกพงศรันครับ
ขอเสียงคนที่ไปอีสานลำเพลินก่อนเลยครับ เดินมากแต่ทางเดินน้อยขึ้นสะพานลอยก็ยังเข้าคิวรอ คือศูนย์รว คนกทมเป็นจุดนัดพอของคนเร่ร่อนเป็นอาณาจักรของชาวโรงงานที่นี่เรียกขานว่านวนครสถานีจอดใจคนจรเป็นฉากละครตอนรักเราเริ่มต้น แต่บนทางเท้ามันถึงตอนเช้ารอขึ้นรถโรงงานสีผ่านตาเราแอบยิ้มให้กันแล้วก็จากกันรักก็ไปเลี้ยงวัวเป็นดอกไม้กลางดงเครื่องจักร เป็นดอกรักแรกแรงใจคนจนแต่เสียดายยิ้มได้ที่ก็ทนรักเราสองคนก็ต้องจำจากกันเจ้าไม่ได้นักเจ้าจึงยิ่งใหญ่นั่งเดินสองใจที่มองแปลกแปลกเท้ายิ้มแปลกละยิ้มก็จอดลาน้องละครละครละเฮาก่อน สาวหน้าคง หญิงบ่าวหน้ามนสมเครื่อง แม่ทั้งภาคเมืองก็มีคือคนโดนงาน นั่งพัตตาคารกับคนสองกลางบนลานตามแห่งภาคกรุงข่าวไว้คนเดินกลางทางทุ่งคอยทุ่งพาทุ่งดินใหม่ เลยที่ขายมันก็เป็นซอยแต่ต้องซอยแคบแคบเสียเจ้าที่ผ่านมาสร้างก็ลาอายบ่ไหวคำนี้นับเป็นที่เงินเลยสิบอกขวางทางเจ้า แต่ยังเหงาหรือเขาเมินหน้าหรือว่าวาสนาดันเจ้ามาปิดบังหรือเมียตัวเจ้าของวัดเจ้าให้ไม่มา ข้างหน้าเป็นรถไฟเขาร้องกับนวะนคร คงจือสาย รถเมล์ใด คงจือได้อยู่เนาะ
แม่ห้างแม่ห้างแม่ห้างอีกแล้ว
ห้างแล้วห้างอีก พูดว่าอะไร
พระเอกสดน้ำใจครับ
คิดอะไรไม่ออกบอกแม่ห้างมหาเสน่ห์ ลืมใจสั่งเมื่อเจอแม่ห้างเธอยังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้ก็ไม่เกิน22หน้าตาท่าทางประเทศแถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองมาปล่อยให้น้องไม่ได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เริ่มจากที่น้ำใจมองใดก็ดูว่าพันเปิดไฟทำไรหนักล่างเอาไปนาพันพวกพันไรดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กอดสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างยังเจ้าจะกอดสาวๆนักเรียน
โอ้นอได้สุดต่อตอนตามหน้าสาวแม่ห้างคนงามมันทำให้เอ่ยเคยมีแฟนหน้าตามาธรรมดาน่ะเกินแล้วนั่นน่ะเคยแพ้วเคยบอลก็พอว่าเป็นตะคาก็ขายนะห้างแต่ไว้ก็พอฟังได้น้องเอ่ยให้ฟังเสยแม่ห้างคนไทยสำบายใจก็เพียงได้ไกลได้พูดได้คุยเว้าสุยๆขึ้นไม่ได้นะครับ ลงไปห้างอยู่ตารางหมดนะ นิยมนิยมพี่มีแฟน ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ
เอาเราลงนะเอาเราลงนะ
ถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหาได้เด้อ
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
คำเอ่ยโออาสาวแม่ห้างดังนี้ดังไม่ดีอีลีเด้อสบประการนั่นนี่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพอเคยจะโจ๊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 ะโดนไงมาไล่คนก็ตามสร้างมันบ่หังจังสร้างมันบ่หังจังก็พอในน้องพี่อยากร่วมชีวิต กับแม่ห้างแต่แล้ว ญาติก็ได้เลื่อนดีกว่า
โอ้ หอมไม่ได้นะครับหอมไม่ได้นะครับ
ถึงใจคุณหักว่าแต่ก็เป็นผู้สร้างสมแม่ห้างผู้สาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านแสดงกาตาถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหาได้เลย
บ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
คำเอ่ยนะโออาสาวแม่ห้างดังนี้ดังอีดีอีดีเด้อสบประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเคยจะโจ๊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 ะหมูเด้ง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 
มาแต่ใส่นอกหมู
เรื่องถึงจอโดนไงมาไล่คนก็ตามสร้างมันบ่พังสร้างมันบ่หังจังก็ทอได้น้องพี่ อยากร่วมชีวิต กับแม่ห้างแต่แล้วขอบคุณพี่อ้อมครับขอบคุณพี่น้ำด้วยครับ บัตรเอาเงินไหนก็บ่อยากจะได้เลื่อนในอยากเลื่อนจะก่อนเนี่ยบ่ ขอบคุณหลายๆครับ
พี่น้องบ่เมื่อเป็นแห้งใจเนี่ยเตยเงาๆมอบความสุขให้พี่น้องช่วงตลกตัดตลกออกพาพี่น้องเขาเตยอย่างเดียว
ว่า เออมึงจะเอาย่ำไรว่าข้ามาตาตลกกูเลย
ข่อยไม่อยากให้
ใจดีใจวัดอยู่
ข่อยไม่อยากให้เกินมานี่สำเร็จแล้วนี่
โอ้ยกูก็ไม่อยากคืนหรอกป้าไปนี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งงูหรือแบบนี้
ไม่ไปเบิ่งมุ้ย
ให้ขึ้นมาน้ำแน่ให้เด็กคนละเศร้า
พี่น้องเมื่อยไปเมื่อยไป บ่ท่านได้เมื่อย
แต่ว่าบ่ล่ำเมื่อยแหละครับ
แต่ก็ยังสูอยู่
เออสู้อยู่
จบจากนี้แล้วไปต่ออีสานลำเพลินพี่น้องครับเป็นมินิคอนเสิร์ตศิลปินภูไทยทีมศิลปินพระเอกนางเอกขนทัพไปมอบความสุขยุ่งหันมองอีกเทื่อนึง
ไปอีกแค่นี้
ในคืนนี้
ในคืนนี้
แมน
เสียดายเนาะ
เสียดายเฮ็ดหยัง
เสียดายเขาเจ้าไปแต่ว่าเฮาห้องบ่ได้ไปนี่ไหม
ไปน้ำกันเบิดนี่ละ
ว่าไปเด้อว่าไปก็ว่าไป
เป็นหยังก็บ่ไป
กูอยากนอนเลย
เอาขอบคุณทุกความหักทุกแห่งใจครับค่ำคืนของวันนี้ขอบคุณเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์สำหรับพี่น้องที่ว่าท่านได้เมามีเครื่องดื่มขายบริการ
พระรามเก้าตัดใหม่
เมียนว่าบู
ไม่หยัง
เขาเจ้าเราไปเนี่ยยืนเซ่ๆกันไหนบู
ไม่หยังเลย
มันนี่เหรอ
เต็มที่ยาวๆกันไปเลยคืนนี้
เอาไป
เอาจังสิเปิดตัวหัวหน้า
ถ้าไป ให้แค่ไหน ให้ไผเปิด
เจ้าตัว
เอาให้กูเปิด
ปกติใครเปิดพี่น้องฟังดูแล้วให้เจ้าเป็นผู้เปิด
ให้ใช้เป็นผู้เปิด
เออ
ว่าอยากแจ็คเก็ตเอาเรื่องเปิด
เออ
เอา
พอกับลูกเอามาเบิ้ง
พี่น้องขาต่อจากนี้สิพาพี่น้องไปพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานร้องทุกวันก็ยังหลงวีรพงษ์วงศิลป์
ผู้ใดตั้งฉายาให้
ฮะ
ผู้ใดตั้งฉายาให้
กูตั้งได้อยุบันไดบ้างหันนี่ละ
เอาพี่น้องครับทุกวินาทีของพี่น้องมีค่า